สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับเข้าสู่สิ้นเดือนสู่ต้นเดือนใหม่เข้าเดือนตุลาแล้วเรามาดูกันว่า 29 กันยานะครับถึงวันที่ 5 ตุลาคมต้นเดือนนี้ใครจะเฮงจะปังยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปติดต่อ Dr. Thames Tarot Card นะครับชาววันอาทิตย์ก่อนนะตั้งจิตไว้พร้อมกันดูซิเป็นไงบ้าง ชาววันอาทิตย์ช่วงนี้ให้ระวังการมีปากเสียงทะเลาะวิวาทนะครับระวังการมีปากเสียงทะเลาะวิวาทอะไรบางอย่างหรือเรื่องนี้คือจิตใจ แล้วก็มีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่การเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศหรือทำอะไรบางอย่าง ใจคิดเรื่องการเงินใจอยากหาเงินเยอะๆนะครับและก็ที่สำคัญคือช่วงนี้อาจจะมีเรื่องคิดเครียดกังวลใจขอแสดงความยินดีมีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีเกณฑ์อะไรให้พวกนี้ฝันถึงเลขอะไรให้ซื้อซะมีเกณฑ์มากๆเลยนะครับได้เงินก้อนหรือได้เงินก้อนโตจากทางผู้ใหญ่มีผู้หญิงที่วางแผนเก่งก็อาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตนะครับผมหรือเป็นคนที่มาช่วยวางแผนอะไรบาง The Emperor ไพ่จักรพรรดิหมายถึงเขาว่าพ่อเจ้าของกิจการที่เป็นผู้ชายหัวหน้าหรืออะไรบางอย่างอาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตสำหรับชาววันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้แต่ขอแสดงความยินดีด้วยนะคุณมีดวงเฮงปังมากในต้นเดือนนะครับขอให้ทุกอย่างราบรื่นและสำเร็จด้วย blessing กัน